เก้า สถาบัน Eyebrow Beauty Academy Eyebrow Beauty Academy นำเทรนด์ด้านนวัตกรรมใหม่และความคิดสร้างสรรค์ในงานศิลปะบนใบหน้า ความงามโหงวเฮ้งที่ตอบโจทย์คนยุคใหม่ บริหารงานโดยอาจารย์ธัญรัตน์สุขใสหรืออาจารย์นกลพบุรี จบการศึกษาจากสถาบันสอนสักคิ้วอันดับหนึ่งของโลกพริบาวอะคาเดมี่ สถาบันจากประเทศเกาหลีและสถาบันชั้นนำทั้งในไทยและต่างประเทศมากมาย Eyebrow Beauty Academy ได้รับความเชื่อมั่นและความไว้วางใจจากลูกค้าทั้งในจังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียง และประสบการณ์การบริการลูกค้ามากกว่า สองหมื่น ราย สถาบันเปิดสอนและให้บริการสักคิ้วโหงวเฮ้งความงามเชิงการแพทย์ สักคิ้วทุกมิติ เช่นคิ้ว hair stroke คิ้วฝุ่นสามมิติสไลด์ งานคิ้ว semi พี เอ็ม ยู สักตา สักปาก สักไรผม ลบคิ้ว ลบรอยสัก แก้คิ้วเสียให้สวย แก้ปรับโหงวเฮ้ง ต่อขนตา lifting ขนตา ทรีทเมนต์หน้าใส และกำจัดขน รางวัลอันทรงเกียรติของสถาบัน หนึ่ง ได้รับเชิญสัมภาษณ์ในรายการฟาดหัวข่าวช่อง สามสิบสี่ อมรินทร์ทีวี สอง โชว์เทคนิคสักคิ้ว semi พี เอ็ม ยู ในงาน Woolop and Grand พี เอ็ม ยู Thailand Universe สองพันยี่สิบสาม สาม รางวัล Professional Permanent Makeup จากประเทศเกาหลีและยุโรป สี่ รางวัลเกียรติยศจากงาน Exclusive พี เอ็ม ยู Conference สาขา The Best of Academy of พี เอ็ม ยู ปี สองพันยี่สิบสาม สี่ รางวัลเกียรติยศจากงาน Exclusive พี เอ็ม ยู Conference สาขา The Best Academy of พี เอ็ม ยู สองพันยี่สิบสาม ห้า ได้รับเชิญเป็นกรรมการตัดสินการแข่งขันสักคิ้ว ตาปากทั้งในและต่างประเทศ หก รางวัล The Best Master จากงาน SME สร้างอาชีพ Award ครั้งที่ เจ็ด ปี สองพันยี่สิบสอง เจ็ด รางวัลธุรกิจยอดเยี่ยมแห่งปีและรางวัลครูดีเด่น และรางวัลระดับประเทศอีกหลายรางวัล คอร์สที่เปิดสอนมีดังนี้ หนึ่ง คอร์สสอนออนไลน์ โปรโมชั่นราคาเริ่มต้น หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ตำราเรียนส่งตรงถึงบ้าน ทบทวนบทเรียนได้ตลอดไม่หมดอายุ เรียนที่ไหนก็ได้ สอง คอร์สออฟไลน์ เจอตัวอาจารย์ผู้สอน โปรโมชั่นเริ่มต้น เก้าพันเก้าร้อย บาท ถึง สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท คอร์สนี้แบ่งเป็น สาม หลักสูตรดังนี้ หลักสูตรที่ หนึ่ง Full Course สอนทุกอย่างคิ้วตาปาก สิบ รายวิชา หลักสูตรที่ สอง หลักสูตร หนึ่ง รายวิชา Semi Eyebrow อาทิคิ้ว hair stroke คิ้วฝุ่น คิ้ว hair stroke ผสมฝุ่น คิ้ว หก มิติลายเส้นฝังสีปาก หลักสูตรที่ สาม รายวิชาสุดคุ้ม คิ้ว หก มิติลายเส้น คิ้ว สาม มิติลายเส้นฝังสีปาก สถาบันมีความมุ่งมั่นอยากให้ผู้เรียนนำวิชาความรู้ไปสร้างอาชีพได้จริง จึงสอนแบบจับมือทำ สอนแบบไม่กัก พร้อมการสอบลงคนจริง เรียนจบแล้วสามารถกลับมาทบทวนและขอคำปรึกษากับอาจารย์ได้ฟรี สนใจจองเรียนหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ Line ID at eyebrow เก้าเก้า Facebook คิ้วสามมิติลพบุรี Eyebrow Beauty Academy